ครับสวัสดีครับวันนี้ก็มาพบกับช่องคนปลูกทุเรียนเมืองช้างอีกแล้วนะครับ วันนี้ก็จะมาพาทุกๆคนดูแปลงเพาะ ต้นกล้าเบี้ยผักสวนครัวต่างๆนะครับ ของตัวกับผมเองนะครับ ที่ แปลงกล้าพันธุ์ทุเรียน พิกัด บ้านเชือกตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับ นะครับ อันนี้แปลง กล้าผักของเราเผื่อ บางคนที่ยังไม่รู้นะครับ ว่านอกจากมีพันธุ์ทุเรียนแล้ว ทางเราก็มี ต้น พันธุ์ผักสวนครัวด้วยนะครับ เนี่ยครับ ที่เห็นอยู่ นี่คือแปลง กล้าผักของเรานะครับ มี มากมายหลายอย่างนะครับ ตอนนี้ก็กำลังเร่งมือผลิตนะครับ พวกพริก มะเขือมะละกอก็มีนะครับ ครับทางนู้นก็ ทีมงานก็ทำการปอกถุงนะครับ เดี๋ยวพาเดินชมแปลงนะครับนี่นะครับ ทีมงานเรากำลังเร่งผลิตนะครับ ออกถุง เพื่อทำการ เพาะผักสวนครัวนะครับ นี่ครับก็อยู่ในสวนทุเรียนนะครับนี่ สวนทุเรียนก็กำลังงามครับ งามเรียงราย ครับออกยอดดี นะครับ แปลง เพาะกล้าผักครับ เผื่อว่าบางท่านก็ ยังไม่รู้ว่ามีผักสวนครัว จำหน่ายอยู่ที่ พิกัดตรงบ้านเชือกตำบลเดิด อำเภอเมืองจังหวัดยโสธรนะครับ ออกจากยโสธรมาก็เลย ค่ายบดินทร์เดชามาประมาณ1 กิโลนะครับ ก็กำลังเขียวงามแต่ว่ายัง โตไม่ได้ขนาดนะครับอีก1 อาทิตย์น่าจะสวยครับ นะครับ มีเยอะเลย อันนี้ก็ พริกจินดานะครับนี่ พริกจินดาทำการเด็ดยอดแล้ว แต่ยังไม่ได้พุ่ม อย่างนี้ก็ มะเขือเจ้าพระยาครับ ก็ยังไม่โตครับกำลังเขียว ครับมะเขือเจ้าพระยา กำลังเขียวอีกอาทิตย์หนึ่งก็ โตได้ขนาดพร้อมปลูกครับ อันนี้ก็ โหระพาก็มีนะครับโหระพา พริกมณีขาวนะครับ ลูกขาวก้นชันดกๆตัวนี้ครับเม็ดขาว อันนี้ก็มะเขือยาว ก็เพาะหลากหลายนะครับ กะเพราก็มีนะครับ อีก1 อาทิตย์ ได้ทรงพุ่มครับ อันนั้นก็เป็น มะละกอ ดำเนินต้นเตี้ยนะครับมะละกอลูกยาวตามส้มตำแล้วก็ มะละกอฮอลแลนด์ถัดไปก็มีพริกกะเหรี่ยงด้วยนะครับ นะครับ เผื่อว่า ท่านใดต้องการปลูกผักสวนครัวก็แวะมาชมได้นะครับที่แปลง ของเรา อีก1 อาทิตย์พอดีครับ จะสวยพร้อมปลูกเลยครับ ครับอันนี้ แมงลักนะครับ ถ้าใครยังไม่มีต้นแมงลักใส่แกงเห็ดก็มาซื้อไปปลูกได้นะครับ อย่างนี้เป็นพริกกะเหรี่ยง พริกกะเหรี่ยง อันนี้มะละกอฮอลแลนด์ อันนี้ก็ขี้หนูสวนก็มีนะครับพริกขี้หนูสวน แปลงนี้ก็จะเป็นมะเขือเขียวลายข้างกบครับ อันนี้ต้นกล้าดาวเรือง นี่ครับก็อยู่ด้วยกันครับกับแปลง กล้าพันธุ์ทุเรียน ต้นพันธุ์ทุเรียนก็มี เยอะอยู่ครับ นะครับถ้าใคร ผ่านไปผ่านมาทางนี้หรือว่าอยู่ ใกล้ๆบริเวณนี้ก็สามารถมาเลือกซื้อได้นะครับผักสวนครัวก็อีกประมาณอาทิตย์หนึ่ง สวยงามพร้อมปลูกครับ บอกพิกัดอีกทีนะครับ พิกัดก็อยู่ บริเวณ บ้านเชือกครับติดถนนสาย23สายยโสธรร้อยเอ็ดยโสธรเสลภูมิครับ อยู่บ้านเชือก ตำบลเดิดอำเภอเมืองจังหวัดยโสธรครับติดถนน4 เลนสาย23เลยครับ นี่ครับต้นกล้าผักของเรา ต้นทุเรียนก็งามใครอยาก มาเรียนรู้วิธีปลูกทุเรียนก็มาได้นะครับ นี่นะครับต้นทุเรียนของเรา ครับวันนี้ก็ขอพาทุกคนชมเพียงเท่านี้ครับสวัสดีครับ